ครับผมก็สวัสดีครับผมเดี๋ยวมาดูชมชมกันนะครับผมก็ร้อนเดินมันแหละไม่ได้ไปไหนหรอก อันนี้กิ่งได้นะ เราไปแต่งความ ไปแต่งความใหม่จะสวยได้นะต้นนี้ อันนี้ก็สวยอยู่แล้วนะถ้าเราชอบแบบนี้ อันนี้เป็นไม้เสียบ ต้นนี้ก็ดอก ไม่ค่อยโตมากไม่ค่อยโตมากนะครับผมมาแบบนี้ก็ ดอกแบบนี้นะ อ่าก็โฟกัสให้แล้ว อันนี้ตอดูสวยด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นชมพูพิตตี้ดอกถ้าชอบดอกซ้อนหนาๆดอกชั้นหนาๆนะตัวนี้เลยนะดอกหนาๆสีชมพูชมพู บอกชมพูบถูกไหม สวยๆเลย สามร้อยสี่สิบบาทรวมส่งครับผมชุดนี้สามร้อยสี่สิบบาทรวมส่ง สามต้น มาดูมาแบบนี้บ้างชั้นเดียวทั้งนั้นนะ อันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะ ตัวนี้ก็ไม้เพาะเมล็ด <coughs> ยังไม่แต่งยังไม่แต่งยังไม่เสียบนะ เป็นไม้ลูกผสมยักษ์นะสองต้นนี้เป็นไม้ต้นใหญ่ ตอลูกผสมยักษ์ทั้งนั้นนะเป็นลูกผสมยักษ์ทั้งหมดอันนั้นเป็นเป็นลูกผสมยักษ์เอามาเสียบ อันนี้เป็นลูกผสมยักษ์ที่ไม่ได้เสียบนะที่ไม่ได้เสียบ สองต้นนี้ไม่ได้เสียบนะครับผมไม่ได้เสียบนะ สวยนะไปเลี้ยงแบบธรรมชาติดูสวยหรือเราจะเอาไปอะไรก็ตามแต่ ขายแล้วไม่ได้รู้ อันนี้เป็นไม้เสียบนะ อันนี้เป็นชั้นเดียวนะอันนี้เป็นเสียบนะตัวนี้เสียบนะ ก็ สีขาวบริสุทธิ์สวยดี ตัวนี้ก็จะออกสี แบบนี้แหละ แดงอมเปรี้ยว เปรี้ยวก็คือส้มนั่นแหละ อันนี้ไม้เสียบเช่นกันเสียบสองต้นไม่เสียบสองต้นเสียบชั้นเดียวอันนี้เสียบตระกูล อ่าญี่ปุ่นนะ เพราะว่าญี่ปุ่นดอกสวยดีก็เลยมาเสียบเผื่อชอบนะเผื่อชอบ อันนี้ก็สามร้อยสี่สิบบาทเช่นกัน สามต้นนั้นสามร้อยสี่สิบบาทอันนี้สี่ต้นสามร้อยสี่สิบบาท ชอบไหม อันนี้เป็น เรียกว่าอ่า ซาอุนะ อันนี้ผมตัดกิ่งนะแต่งเอาไว้นิดหน่อยนะเพราะว่าเพราะว่าจะเอาเป็นทำงานบอนไซแล้วก็ตัดทิ้งไว้ อันนี้ก็กิ่งนี้ก็ตัดทิ้งไว้นะกิ่งหลักก็ให้เขาแตกความมาแบบนี้นะ ต่อแบบนี้นะ อันนี้ฐานล่าง เขาเต็มกระถางแล้วไง ต้องเอาไปเปลี่ยนใหม่ต้องไปทำใหม่ แต่งได้สวยนะเพราะว่าอันนี้ผม ตัดกิ่งไว้บางส่วนนะ ตอนนี้ยังไม่ตัดกิ่งยังไม่ตัดกิ่ง ยังไม่ตัดกิ่งตัดกิ่ง ก็ก็ว่าถูกไหม เนาะ ตัดแล้วครั้งหนึ่งอ๋อลืมไป ตัดตัดเช่นกันอันนี้ผมตัดให้แตกกิ่งตัดให้แตกฟอร์มเป็นไม้ที่ตัดทั้งสองต้น ตัดแล้วก็ลืมไปก็ทิ้งไว้ไง ลืมไง ต้นนี้จะดอกใหญ่กว่าต้นนี้นะ ต้นนี้ดอกใหญ่นะ ซาอุนะครับผมซาอุดอกใหญ่กว่ากัน สองร้อยแปดสิบบาทคู่นี้ครับผม เอาไปแต่งทำเป็นบอนไซ สวยนะ สวยนะเอาไปทำเป็นบอนไซสวยสองร้อยแปดสิบบาทเองต้นใหญ่นะไม่ใช่ต้นเล็กนะใหญ่แล้วนะ ใหญ่อยู่นะครับผม สองร้อยแปดสิบบาท สามร้อยสี่สิบ สามร้อยสี่สิบจะขายให้รวยเลยวันนี้ ว่าได้ขายไร้มือไหม ขายทุกวันแหละแต่ไม่มีท่านไหนช่วยซื้อ ซื้อไหมเจ้าไหมสามร้อยสี่สิบบาทเนี่ยได้ไม้สวยไปเลี้ยงนะอันนั้นก็สี่ต้นสามร้อยสี่สิบบาทอันนั้นสองต้นสองร้อยแปดสิบบาทจบครับผมขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชม ขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ